นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่พักเราอยู่ที่รักน้ำรีสอร์ท
เย้
ไปกันเลย ที่เราเช็คอินนะคะ เราก็ ไปถึงที่พักเลย ตื่นเต้นไหม มันจะเป็นยังไง
มีไดโนเสาร์มี
โอ้ สวยไหม
สไลเดอร์มีของเล่นไดโนเสาร์ใครหรือเปล่า ตอนนี้สไลเดอร์
ไหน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 
เลยอ่ะ
โอ้
ไม่กลัวเลยเพราะมีสะพาน
โอ้ ไปเลย เดี๋ยวเราต้องมาเอาซูชิตรงนี้นะคะพี่
โอ้ยว่า
เหมือนมาลดีฟไหมป๊า เหมือนมาลดีฟไหม
ด้วย
บ้านเรา บ้านเรา นี่ บ้านพักเราเบานิดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูในตัวบ้านกันนะคะหลินมานอนที่มาลดีฟหนึ่งนะรอบนี้ ดึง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  แดดแรงมาก เข้ามาข้างในก็จะมีเตียงเล็กๆให้นะคะแล้วก็จะมีเตียงใหญ่ มีโซฟาเบดนอนได้อีกคนนึงอ่ะนอนให้ดูกันไปเลยนะ นี่แล้วก็มีข้างนอกไปดูข้างนอกกัน ไปข้างนอกเป็นยังไง ข้างนอกนะคะ อันนี้ห้องน้ำ หูยสวยมาก ข้างนอกนะคะ ขอเชิญขึ้นเตียงเลยค่ะ <laughs> เอาให้พี่ลูฟี่นอนบนนี้ใช่ไหมคะ นี่เราก็ลงน้ำได้ มีบันไดให้ลง อารมณ์ feel เหมือนอยู่มาลดีฟนะคะ เขาไปเล่นแพกันเหรอ โอ้
ตรงนี้เขามีให้เล่นน้ำด้วยนะเนี่ย
ใช่
ตรงนี้ข้างๆเราก็เล่น
เมื่อกี้มามีถ่ายแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อย่าเผลอเปิดผ้าม่านเลยทีเดียวนะคะ นี่ หมายถึงแบบว่า อี้ไปก็ดูวิวไปก็จะทำให้อี้ได้เยอะขึ้น <laughs> นี่นะคะ เรากำลังจะ ลงเรือไปกินอาหารเย็นกัน
เราก็นั่งกินข้าวบนแพ
นี่ยังมีอาหารที่ยังไม่ได้อีกหลายเมนูนะคะ เขากำลังทยอยขี่เจ็ตสกีมาส่ง อ๋อใช่ใช่ใช่มาแล้ว แล้วต้องมีของเราอยู่ในนั้น
มาส่งอาหาร
ใช่ส่งอาหารตามมานะคะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน
กินไก่
นี่อร่อยไหมคะ นี่กินอะไรครับ กาเซีย
ไข่เจียวแล้วก็ตกแบน
<laughs> ตกพื้นเลย หิวมือสั่นใช่ไหม เป็นแพแบบอย่างนี้เลยนะทุกคน กินเยอะไหม สุดยอด ไม่วิ่ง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 ครับ หยุดหยุด stop นี่ ขึ้นจากแพก็ยังมาซื้อขนมกินอีกแล้วครับเนี่ยไอติมก็มีขาย ให้ดูอาหารเช้านะคะ ก็จะมีข้าวต้มหมู แบบนี้เลยนะแล้วก็ เขาก็คงปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกคน ต้มข่าไก่อร่อยอาหารที่นี่อร่อยไปหมดเลยนะคะ บ้านเราก็ผ่านไปเยอะมากๆผลไม้และที่สำคัญ คือแบบ กินตอนเช้าไม่น่าอ้วนมั้ง อิ่มไหมลูก มาเติมอีกเหรอแม่พาไปดูตรงนู้นอีกนิดนึงก็จะมี ตรงนี้มีอีกเยอะเลย เป็นแซนด์วิชเมื่อกี้เด็กๆมาทำกันสนุกเลย หัดกินผักนี่ตั้งแต่ไปฟาร์มออร์แกนิกรอบที่แล้วชีวิตก็กลับมากินผักแบบดีเลยแต่ว่าเขาก็จะเลิกกินแต่ผักแบบอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไปเถอะ
เย็นเย็นเย็น
<laughs> เซฟมีสไลเดอร์หรือเปล่าอันนั้นอ่ะ <laughs> จับน้องจับน้อง รอแม่ด้วยแม่ต้องอ้อมไปถ่ายตรงนู้นน่ะ <laughs> ไม่ลื่นไม่ลื่นเห็นไหม <laughs> เสียงแบบอ้อนมาก <laughs> ทำนี้อีกแล้วสู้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  รอบสุดท้ายแล้วเราก็จะไปเล่นเรือไหม
มาทางนี้นี่ จะลงสไลเดอร์ใหญ่ ทางนี้
<laughs>
ทำไมคนอื่นเขาเร็วทำไมคนอื่นเขาช้าเร็วอ่ะ
โอ้แสดงว่าผอมแล้ว ลิลลี่ทำไมชุดเป็นเงี้ย
ไม่รู้ ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
รองเท้า
ลูกนะ
เจ็บมันมีช่วยด้วยเจ็บเจ็บ
โอ้ เราก็กำลังจะกลับแล้วสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับที่เนี่ย
ใหม่ไหมครับ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวไหมครับ
ไม่เสียวแต่เวลาเดินเองมันเสียวอะ
<laughs> อ่า อย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืม กดไลค์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย วิวดี
มาตรงนี้ค่ะ